ข่าวนี้เลยตอนนี้กำลังมาแรงมากนะครับ เป็นใครไม่ได้นะครับ นั่นคือสาวลิซ่านะครับ ที่ตอน เจ็ดโมงเช้าของวันนี้นะทำเอาโซเชียลแทบแตกทั้งไทม์ไลน์เพราะว่ามีการปล่อยนะครับ เอ็ม วี นะครับ Rockstar นะครับ
อืม
งานนี้นะเรียกเสียงกรี๊ดจากแฟนๆชาวไทยและแฟนๆทั่วโลกนะครับ เพราะ เอ็ม วี มันจึ้งมันแซ่บแล้วก็เท่มากคุณผู้ชม แล้วก็มีท่อนที่แบบว่าทุกคนต้องร้องตอนนี้ก็คือ
อืม
I'm a Rockstar เออ
เออ inner นิดนึงพี่ต้นพี่ต้น inner นิดนึง
อ่ะถ้าใครอยากไปฟังก็ไปฟังเต็มๆกันได้นะ เพราะตอนนี้ยังติดหูนะ เพราะเพลงมันคือจึ้งมากแล้วก็เนี่ยท่อนนี้มันแบบว่าอยู่ที่หูมากคุณผู้ชม
ใช่ มันอยู่ในหู
I'm a rockstar
นี
I'm a rockstar เราอาจจะไม่เท่าแล้วแต่เราก็คือบอกว่าอ่ะเราไม่เราคือไม่ได้
่
feel นะแต่ว่าเพลงเขาปังจริงๆนะครับคุณผู้ชม ซึ่งบอกเลยนะครับ เอ็ม วี นี้นะครับถ่ายทำที่เมืองไทยนะครับ มีทั้งถนนเยาวราชคุณผู้ชม แล้วก็โรงหนังออสการ์นะครับ
อืม
ซอยเพชรบุรี สามสิบเก้า แล้วก็ยังใช้นะครับแดนเซอร์นะครับร้อยกว่าคน แค่นั้นยังไม่พอครับพี่ก้อยยังมีรถตุกๆ แล้วก็
อ่า
มอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์นะที่ซ่อนอยู่ในนั้นด้วยนะ ใครที่ไปดูมาแล้วก็สามารถมาบอกเรากันได้นะว่าชอบฉากไหนชอบตรงไหนกันบ้างนะคุณผู้ชม
อ่า อืม
ถึงเนื้อเพลงนะครับจะเป็นภาษาอังกฤษล้วนๆแต่ว่าต้องบอกว่ามีท่อนร้องหนึ่งพี่ก้อยที่บอกว่าเป็นแบบว่ากรุงเทพมหานครนั่นคือที่ท่อนที่บอกว่า
อ่า
บี เค เค ซึ่งหมายถึงกรุงเทพของเมืองไทยนั่นเองนะครับ
อืม
ซึ่งมีชื่อน้องลิซ่าในเนื้อเพลงเหมือนกันนะกับเพลงเพลงนี้นะครับ
อ่า
อัดแน่นไปด้วยซอฟต์พาวเวอร์ไทยจริงๆนะคุณผู้ชม อย่างที่บอกไป เอ็ม วี เนี่ยเพิ่งปล่อยไปประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง พี่ก้อยหรือเปล่ายอดวิวเท่าไหร่ ตอนนี้นะทะลุเท่าไหร่นะ สิบ ล้านใกล้ใกล้สิบล้านแล้วนะคุณผู้ชมโห
โหแป๊บเดียวเอง
เมื่อกี้ที่เราดูมาประมาณ
อ่า
เก้าจุดหก
ใช
ล้านเราเชื่อว่าเนี่ย
่
สิบ ล้านมาแน่เท่าไหร่นะครับ
เออขึ้นขึ้นเทรนด้วยนะคะ ตอนนี้ขึ้นเทรนยังไม่หยุดเลย
แล้วก็ตอนนี้นะ โหสิบเอ็ด
โอ
ล้านแล้วคุณผู้ชม
้ หกชั่วโมง
หก ชั่วโมง สิบเอ็ด ล้านนะครับกับ เอ็ม วี Rockstar นะครับคุณผู้ชมเนี่ยก็อย่างที่บอกไปว่ายังมีการเกิดแฮชแท็กนี้เกิดขึ้นด้วยครับกับแฮชแท็กนะครับ Musician นะครับ ลิซ่านะครับ is back นะครับ ติดเทรนด์ฮิตมาเป็นอันดับที่หนึ่งกันไปเลย เรียกว่าสมมงตัวแม่ระดับโลกไปเลยครับพี่ก้อยพี่ก้อยดูยัง
เออ ดูแล้ว
เป็นไงบ้างพี่ก้อยชอบชอบแบบไหนบ้าง
เจ็ดโมงเช้า
ชอบชั้นไหนบ้าง
ชอบทุกฉาก
อ๋อ
ไปเยาวราชกันไหม
เออตอนตอนนี้คนไทยแบบว่ามีการแบบว่าอยากไปเยาวราชกันมากนะเรียกว่าทำถึงนะครับ
อ่า เราไปเยาวราชทำไม
เราก็ไปแบบว่าไปตามรอยเพลงของน้องลิซ่าด้วยนะ แล้วก็ไปแบบว่าอุดหนุนอาหารหลาย
อ๋อ
ๆ อาหารที่เยาวราชคืออร่อยนะ แล้วก็มีร้านทองด้วยนะคุณผู้ชม
อ่าร้านทองอ่า
แต่ว่าอย่างที่บอกไปจึ้งมาก
ไปเลยไหม เออ
สวยมากด้วยนะ แล้วก็เก่งมากไม่ทำให้คนทั่วโลกผิดหวัง แล้วก็ชาวไทยผิดหวังหลังจากนี้ ยี่สิบ ล้าน สามสิบ ล้าน ร้อยล้านมาแน่นะครับนี่ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับผลงานใหม่นะครับของน้องลิซ่านะครับกับ
เออ
Rockstar ครับ